โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะไปวิ่งทดสอบ Nissan Cefiro A สามสาม นะ อันนี้คืออ่ามันมีอยู่แล้วนะ อันนี้ตอนรับรถก็คือมีไฟ ถุงลมอยู่แล้วนะ เครื่องสแกนรุ่นนี้กับรถรุ่นนี้โชว์ได้ไม่ครบนะอ่าเหมือน solenoid เนี่ยก็คือดูเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ว่าปกติคือถ้าเคยเห็นเห็นรุ่นอื่นก็คือมันจะเป็น on off เลย แต่รุ่นนี้คือดูจากค่าเปอร์เซ็นต์การทำงานนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ย ก็ดูจากตัวโวลต์โอเค อันนี้อยู่เกียร์หนึ่งนะ สอง สาม สี่ ดูเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าสังเกตไอ้ตัวนี้ก็ได้ครับ ก็คือตัว lock up ดูที่รอบก็ได้นะ อันนี้คือยังไม่ lock up นะ แต่เข้าเกียร์สี่แล้ว เดี๋ยวลองดูนะ คือ feeling ของคนขับก็จะรู้ เนี่ยเรา lock up ทำงานแล้วรอบจะตกลงมา แล้วก็ดู นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ย lock up ทำงานแล้ว โอเคก็ทำครบทุกเกียร์นะอ่า เดี๋ยวก็ลองวิ่งทดสอบยาวๆดูนะครับ เพราะว่าคันนี้คือก่อนหน้านี้ ปีกผีเสื้อมันเสีย แล้วก็กล่องก็มีปัญหา ตอนที่วิ่งทดสอบตอนแรกเลยครับ จะดีใจอยู่แล้วครับว่าโอเควิ่งครบทุกเกียร์ปุ๊บ แล้วผ่านไปสักเกือบเกือบชั่วโมงนึงอะกลายเป็นว่าเกียร์ไม่เปลี่ยน พอเกียร์ไม่เปลี่ยนปุ๊บก็มาไล่ปัญหาไล่ไฟไล่อะไรดูก็เจอว่าเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อเสียเอามาเปลี่ยนวิ่งไปวิ่งมาเอามาเปลี่ยนอ่ะกล่องมีปัญหาอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เปลี่ยนไอตัวปีกผีเสื้อทั้งอันอย่างเงี้ยเอาเป็นว่า detail ก็อาจจะเยอะพอสมควรเอาเป็นว่าณตอนนี้คือจัดการแก้ไขนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองวิ่งดูยาวนิดนึงนะครับ ดูว่าไอสิ่งที่ได้มาเมื่อวิ่งเป็นระยะเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ย มันยังอยู่ดีอยู่ไหมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในกล่องควบคุมยังอยู่ดีอยู่ไหม หรือว่ามอเตอร์ปีกผีเสื้อยังอยู่ดีอยู่ไหมยังอยู่ภายใต้ความร้อนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงภายใต้การทำงานว่ามีไฟป้อนตัวมันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย อ่าโอเค โอเค ก็ อ่า วิ่งมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้ว แล้วก็การทำงานของอุปกรณ์ที่เปลี่ยนมาก็ยังอยู่ดีนะ อ่า ก็ทั้งในส่วนของปีกผีเสื้อแล้วก็กล่องนะครับ ที่ทำการแก้ไขมาในรอบแรกที่วิ่งได้ประมาณสักชั่วโมงแล้วเกิดปัญหานะ อันนี้คือแก้เรียบร้อยแล้วก็ อ่า ก็วิ่งได้ปกตินะ คืออุปกรณ์เหล่านี้พอรถเริ่มมีอายุอ่ะ อุปกรณ์ที่ได้มาคือบางทีมันก็ อืม ไม่ได้แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียว อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเครื่องยนต์อีกอะไรเงี้ย คือมันก็ ก็หลายเรื่องอยู่อะไรเงี้ยครับ โอเค แต่ว่าอันนี้คือก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ อ่า ไม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เพราะว่ามันก็วิ่งครบทุกเกียร์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือชะลอนะ เรามาเกียร์สาม ก็ปกตินะ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับการวิ่งทดสอบ อ่า Cefiro A สามสาม ที่มันมีปัญหาเรื่องระบบไฟหรือว่ากล่องควบคุมหรือว่าในส่วนของอย่างอื่นที่อยู่นอกเกียร์นะ ที่ทำให้เกียร์เกิดปัญหาอย่างเงี้ย